สวัสดีครับผมคุณป้อมโฮมพร้อมอยู่อยากเห็นคนไทยมีบ้านวันนี้ผมพามาชมหมู่บ้านพรทิสาร 5 รังสิตคลอง 7ครับหลังนี้เป็น 2 ชั้น 24.8 ตารางวาใครที่มีเงินเดือน 15,000 ขึ้นไปผ่อนประมาณ 5,000 ฝาถึง 6,000 ต้นๆสำหรับหลังนี้นะครับใครที่ต้องการเงินเกินแนะนำบ้านหลังนี้ครับ เข้ามาด้านในครับหน้ากว้างประมาณ 6 เมตรครับต่อเติมเป็นที่จอดรถปูกระเบื้องกันลื่นให้นะครับด้านข้างเป็นไม้ซอล่องครับข้างบนเป็นฝ้า TU โฟมไฟเป็นดาวไลท์ครับมุมนี้ตั้งเป็นมุมสันทนาการได้นั่งเล่นได้จัดสวนได้นะครับ เราแถมแทงน้ำกับปั๊มน้ำให้ด้วยนะครับมีช่องลมช่วยระบายอากาศอย่างดีเลยนะครับเข้ามาด้านในครับประตูเราเปลี่ยนจากบานไม้เป็นบานกระจกทำให้ดูบ้านกว้างขึ้นสามารถเข้าได้2ด้านนะครับทางที่จอดรถก็ได้แล้วก็ทางห้องรับแขกครับเข้ามาเป็นห้องรับแขกครับพื้นเปลี่ยนแกรนิโต้60 x 60ให้ หลังนี้4ห้องนอน2ห้องน้ำครับใครครอบครัวใหญ่รีบตัดสินใจนะครับ มาดู <coughs> ห้องนอนด้านล่างครับ สามารถลงเตียง6ฟุตได้นะครับหรือเป็นห้องทำงานห้องที่ใครมีผู้ใหญ่แนะนำบ้านหลังนี้ครับจะได้ไม่ต้องขึ้นข้างบนนะครับส่วนด้านนี้ครับตั้งไว้ที่ทานข้าวได้นะครับโต๊ะทานข้าวเรามีเคาน์เตอร์บาร์ให้นะครับโคมไฟอย่างสวยเลยส่วนมุมนี้เราตั้งเป็นครัวมีเคาน์เตอร์ซิงค์ให้มีตู้เก็บอุปกรณ์มีตัวดูดฟันนะครับ ส่วนด้านนี้ทำเป็นที่ซักล้างนะครับหรือที่ทานข้าวได้ใครที่มีธุรกิจในบ้านนะครับทำเกี่ยวกับต้องใช้พื้นที่ในบ้านแนะนำบ้านหลังนี้ครับและครอบครัวใหญ่4ห้องนอนครับใครที่ทำงานโซนรังสิตธัญญะนะครับอยู่ฟิวเจอร์หรืออยู่นวนครที่มีรอบส่งแนะนำบ้านหลังนี้ครับเข้ามานะครับบันไดกว้างมากครับเราเป็นด้วยไม้เนื้อแข็งครับลงยูมีเทนให้ครับ เข้ามาดูครับห้องนอนข้างห้องน้ำข้างบนก่อนเลย ห้องน้ำแยกเป็นโซนเปียกโซนแห้งนะครับฝาผนังระปูเต็มถึงฝ้าเลยครับชำระทำความสะอาดได้ง่ายครับโคมไฟอย่างสวยเลยครับเดี๋ยวเข้ามาดูด้านหลังห้องนอนครับ โอ้ลมเย็นมากครับ ลงเตียง5ฟุตได้6ฟุตได้สบายๆเห็นไหมครับเปิดออกไประเบียงด้านหลังไม่ติดใคร ลมเข้าเย็นเลยครับค่อนข้างสวยนะครับห้องนี้อย่างดีเลยนะครับแนะนำนะ มาดู ตรงกลางเป็นห้องน้ำครับ มาดูห้องน้ำครับ อีกห้องนอนหนึ่งนะ ห้องนอนด้านหน้าครับ ลงเตียง3ฟุตครึ่งได้5ฟุตได้มีหน้าต่างบานใหญ่ช่วยระบายอากาศครับและห้องนอนด้านหน้าอีกหนึ่งห้อง ครับ ลงเตียง3ฟุตครึ่งได้5ฟุตได้ครับสำหรับห้องนี้พิเศษครับสามารถเปิดไประเบียงด้านหน้าเป็นเทเลสนะครับช่วยระบายอากาศอย่างดีเลยนะครับใครสนใจหมู่บ้านพรทิสาร 5 รังสิตคลอง 7ครับขอคนที่มีเงินเดือน 15,000 ขึ้นไป ผ่อน 5,000 ฝาถึง 6,000 ต้นๆ 24.8 ตารางวา4ห้องนอน2ห้องน้ำค่อนข้างยากนะครับหายากทำธุรกิจได้ ขอสลิปเงินเดือน6เดือน พร้อมเครดิตบูโรมาวิเคราะห์วงเงินมาเป็นเจ้าของบ้านกันไว้พบกันหลังหน้าขอบคุณครับ